เยอะวัดอายิกาคนมาทำบุญกัน เดี๋ยวก็จะได้เป็นรอบสองอีกนะทีเนี้ย งานจ้ะ เดี๋ยวไปปะหรือว่า
เอาอะไรคะ
อันนี้ นี่นะ
ลา ให้อาหาร
หั่นปลา แบก
โชคดีมีชัย ให้อาหารปลาด้วย
ค่ะ <laughs> กลับแล้วคนหล่อกลับแล้ว ยายเพิ่งจะมา โอ้โห ระวังล้มนะ มากเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหโอ้โห มีโอกาสได้มาทำบุญค่ะ มีโอกาสได้มาทำบุญให้อาหารปลาค่ะ เดี๋ยวอย่าลงไปลึกนะลูก ปลามันมีแผงเดี๋ยวมันจะทิ่มเอาเดี๋ยวเผื่อตกลงไป เหวี่ยงอย่างนี้เหวี่ยงเหมือนยายเหวี่ยงเนี่ยชูดอย่างนี้มันจะได้ไปไกลได้ เออนั่นแหละเหวี่ยงอย่างนี้มันจะได้ไปไกลได้ นี่เยอะแยะเลย ทำบุญให้อาหารปลาค่ะ เยอะมากเลย
ตัวใหญ่
ทำบุญให้อาหารปลา นี่ทำเหมือนยายทำเนี่ยปิ้ว นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมมันหล่นลงตรงไหน หล่นลงข้างล่างไง <laughs> แย่งกันแย่งกัน <laughs> อดไม่ได้แล้ว อดไม่ได้แล้วต้องให้เพิ่มนะ <laughs> เออ กะว่าจะหลอกขึ้นมาแบบเยอะๆกะว่าจะหลอกขึ้นมาแบบเยอะๆ <laughs> เอ้ย เอ้ยเป็นไงไงเป็นไงสวยยัง <laughs> สวยยังสวยยัง สวยยังสวยยังขึ้นมาขึ้นมา อันไหนอันไหนขึ้นมาขึ้นมา แย่งกันแย่งกัน <laughs> แย่งกันแย่งกันแย่งกัน <laughs> หมดแล้ว <laughs>
เอาต้องไปดู ไหนอีก
จุดเดียว
กลับละ โอ้ยได้อาหารมาอันใหญ่เลย เก่งมากเลย โอ้โหตรงนี้ก็เยอะ